ทุกวันนี้เราหายใจช้านิดเดียว คู่แข่งเขาก็สามารถแย่งลูกค้าเราไปได้แล้วนะครับ ซึ่งคำนี้มันไม่ได้เกินจริงเลย ในสภาวะการแข่งขันแบบปัจจุบัน อย่างในธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับว่าแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง MK เองถ้าไม่ปรับตัวมาแข่งขันจริงๆจังๆ ทุกวันนี้ผมมั่นใจนะครับว่าคนอาจจะลืมเขาไปแล้วก็ได้ ตลาดในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กหรือแบรนด์ใหญ่ เราก็ต้องกระเสือกกระสนกันทั้งนั้นแหละครับ มันไม่มีข้อยกเว้น นอกจากเสียว่าเราจะเป็นบริษัทที่ผูกติด เพราะลูกค้าทุกวันนี้เขาย้ายฝั่งง่ายกว่าเดิมเยอะ ในฐานะที่ผมเป็นทั้งที่ปรึกษาและก็ mentor ผมเห็นธุรกิจหลายรายมากนะครับที่กำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ ผมก็เลยอยากจะมาพูดในวิดีโอนี้ในเชิงลึกนะครับว่าถ้าเราเริ่มเสียลูกค้าไปแล้วเนี่ยเราควรจะมีวิธีการคิดวิเคราะห์และแก้เกมยังไง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เสียเปรียบไปมากกว่านี้ และสามารถพลิกกลับมาแข็งแกร่งได้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษากลยุทธ์การตลาด และ mentor ที่คลุกคลีกับตลาดไทยมานาน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกต และมันเป็นที่น่าเป็นห่วงมากๆเนี่ยก็คือว่าตลาดเราทุกวันนี้มันมีผู้เล่นเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายยังไม่พอ แต่ผู้เล่นหน้าใหม่ๆเนี่ยเขาเก่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ทั้งในเรื่องของความรู้การวางแผน และบางรายเนี่ยมาพร้อมกับงบประมาณมหาศาลด้วยครับ มันเลยทำให้การแข่งขันทุกวันนี้มันไม่ได้เหมือนกับแต่ก่อนแล้ว ถ้าใครยังติดกับความเป็นอดีตอยู่เนี่ยอีกไม่น่าจะเกิน 2 ปี ก็คงจะไม่รอดแล้วล่ะครับ ที่ผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้จะซ้ำเติม แต่ผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยรู้ได้แล้วนะครับว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหน มันไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้รอให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น และเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะง่ายเอง แบบนั้นเนี่ยมันเป็นคำปลอบใจที่ไม่ได้ผลอีกต่อไปครับ เพราะยุคนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเราปรับตัวแล้วจะรอด เราต้องปรับเกมที่เราเล่นไปเลยครับ ในฐานะที่ผมอยู่กับธุรกิจมาในหลากหลายอุตสาหกรรมเนี่ยผมค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าผมเห็นภาพรวมมากกว่านักธุรกิจทั่วไปแน่นอน ซึ่งผมจะพูดถึงสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำที่มันเป็นเบสิกพื้นฐานของตลาดทุกวันนี้ก่อนนะครับ เพราะหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ตัว 1 ก็คือตลาดเราเนี่ยต้องการสิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งคำว่าสิ่งใหม่ตรงนี้หลายๆคนฟังแล้วก็อาจจะตีความนะครับว่าผมหมายถึงการเปลี่ยนแพคเกจจิ้งทำสีใหม่ออก SKU เพิ่ม แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เพราะอะไรพวกนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่จะต้องทำอยู่แล้ว ตลาดทุกวันนี้ใครๆก็ทำแบบนี้จริงไหมครับ ดังนั้นในความหมายของผมที่บอกว่าสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยผมหมายถึงทุกๆอนูขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ใหม่ ไอเดียใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ หรือแม้แต่เป็นทีมใหม่เนี่ยเราก็จำเป็นต้องมี เพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทีมเก่าๆที่อยู่มานานเนี่ยโดยเฉพาะในสายการตลาดและการขาย มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอไป ข้อยกเว้นเนี่ยมันก็อาจจะมีแค่บางอุตสาหกรรม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจำเป็นต้องมี energy ใหม่ๆ เข้ามาเสมอครับ เพราะทุกวันนี้ถ้าไม่มี energy ใหม่ๆ เข้ามา เราก็ตามคนอื่นไม่ทัน เหมือนกับว่าเราเนี่ยปิดหูปิดตาไม่ได้ดูนะครับว่าโลกมันไปยังไงแบบไหนแล้ว อย่างถ้าเป็นเรื่องของแนวคิดใหม่ๆเนี่ยถึงแม้มันจะเสี่ยงก็ตาม เราก็จะต้องลุยอยู่ดีนะครับ อย่างบริษัทที่บริหารได้ดีกว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ยอมรับความล้มเหลวได้ แต่เขาเป็นบริษัทที่ตั้งงบเอาไว้เผื่อความล้มเหลวโดยเฉพาะ ซึ่งบางคนก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ผมเป็นธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยผมจะเอาเงินที่ไหนมาตั้งงบเผื่อความล้มเหลวเอาไว้ ตรงนี้เป็นคำถามที่ดีมาก ผมอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับว่าความล้มเหลวในที่นี้การที่เราจะไปเสี่ยงอะไรกับคอนเซปต์ใหม่ๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเสมอไป เพราะในโลกของธุรกิจเนี่ยมันคือการบริหารความเสี่ยงนะครับเราอย่าไปคิดว่าไอเดียใหม่ๆคอนเซปต์นี้ที่เราจะลงทุนเนี่ยเราต้องเทหมดหน้าตัก สมมุติว่าถ้าเรามีเงินอยู่แค่หลักหมื่น เราก็ทดลองแค่หลักหมื่น มันอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่การที่เราไปลองอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้เราเป็นนักธุรกิจที่มี mindset ไม่เหมือนคนอื่นทั่วไปนะครับ และผมอยากจะย้ำนะครับว่าในยุคนี้มันไม่ใช่ยุคที่เราจำเป็นจะต้องมั่นใจก่อน ความมั่นใจในโลกธุรกิจมันไม่ได้การันตีความสำเร็จเสมอไปนะครับ แต่การจัดการความเสี่ยงบริหารความเสี่ยงต่างหากที่มันจะทำให้เราสามารถโตไปอย่างยั่งยืนได้ครับ และข้อ 2 ก็คือว่าตลาดทุกวันนี้เขาอยากให้เราสร้างความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่ว่าขายเพียงอย่างเดียว ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดไปในวิดีโอที่ชื่อว่า ยุคที่คนไม่เชื่อการตลาด แต่ผมอยากจะย้ำในวันนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะมันสำคัญมากๆ มันคือตัวชี้ตายของธุรกิจในระยะยาวเลยก็ว่าได้ครับ เราจะเห็นนะครับว่าธุรกิจที่ไม่ได้มีภาพลักษณ์เป็นองค์กรยักษ์ใหญ่ สามารถมีพื้นที่และเติบโตขึ้นมาได้เยอะมากในตลาดปัจจุบัน เหตุผลก็เป็นเพราะว่าคนสมัยนี้เขาไม่ได้สนเรื่องของภาพลักษณ์แบรนด์ยักษ์ใหญ่เหมือนกับแต่ก่อนแล้ว ดังนั้นการที่เราเป็นแบรนด์ระดับเล็กหรือขนาดกลางเนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่มีที่ยืนสำหรับทุกวันนี้ แต่บางคนก็อาจจะมีความคิดแย้งขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้มันไม่จริงหรอกเพราะลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะแค่ซื้อของเขาไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์อะไรกับแบรนด์เลย ผมตอบเร็วๆในฐานะของคนที่เห็นตัวเลขหลังบ้านในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับว่าลูกค้าสมัยเนี้ยเขามีความละเอียดอ่อนมากกว่าแต่ก่อนเยอะ เพราะกว่าที่เขาจะซื้อของอะไรจากแบรนด์ไหนเนี่ยเขาอยากจะเข้าใจแบรนด์นั้นมากยิ่งขึ้น ไม่ได้เหมือนกับแต่ก่อนที่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ออก SKU อะไรมา มันก็มีโอกาสที่จะขายได้เยอะ แต่ทุกวันนี้ถ้าแบรนด์ใหญ่ออก SKU มา แล้วคนในตลาดไม่ได้รู้สึกว่าสินค้ามันมีความหมายอะไรมากเนี่ยแบรนด์ใหญ่ก็มีสิทธิ์ที่จะขายไม่ออกเหมือนกันนะครับซึ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนมากๆในกลุ่มลูกค้าผู้หญิงสมัยนี้ครับดังนั้นผมอยากจะย้ำเลยนะครับว่าการที่เราทำการตลาดสมัยนี้มันต้องเป็นการตลาดที่มี soft skill ค่อนข้างสูง หลายๆคนยังติดกับการที่ใช้ Data เพียงอย่างเดียว ซึ่งผมเนี่ยก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน เพราะผมจะใช้ความคิดในเชิงตรรกะนำเสมอ แต่ทุกวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าลูกค้าสมัยใหม่โดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเขามีความละเอียดอ่อนในการเลือกแบรนด์เยอะครับ ดังนั้นในยุคนี้ มันไม่ใช่ยุคของคนที่ขายเก่ง แต่มันเป็นยุคของคนที่สร้างความสัมพันธ์เก่งครับ และข้อ 3 ก็คือว่าตลาดทุกวันนี้เขาต้องการความคุ้มค่ามากกว่าเดิม ในราคาที่มันเป็นมิตรมากยิ่งขึ้นครับ ผมมั่นใจนะครับว่าหลายคนก็คงจะรู้ตรงนี้อยู่แล้ว เพราะตัวของเราเองที่เป็นลูกค้าของหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเราก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ว่าเราอยากจะได้ของที่มันมีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น และราคาเนี่ยมันก็ต้องน่ารักด้วยนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่าลูกค้าในตลาดรวมถึงพวกเราทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ด้วยเนี่ยเราถูก spoil ด้วยสินค้าคุณภาพดี ในราคาที่ถูกลงเยอะมากนะครับน้องๆทุกวันนี้อาจจะยังไม่รู้ แต่เมื่อก่อนย้อนเวลากลับไป 20-30 ปีก่อนเนี่ยใครที่ยังทันยุคนั้นก็จะรู้นะครับว่าของราคาแพงมาก ซึ่งคำว่าแพงในที่นี้ของมันราคาแพงมากถ้าเทียบกับตอนนี้ เพราะทุกวันนี้ของคุณภาพดี ในราคาที่มันจับต้องได้เยอะแยะเต็มไปหมด จนคนในตลาดเนี่ยเขาไปซื้อของแพงมา แล้วมันไม่ได้ดีมากกว่าของที่มันราคาถูกกว่าเลย ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องของความคาดหวังของลูกค้าเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง สมัยก่อนนิยามของคำว่าคุ้มค่าเนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่เหมือนทุกวันนี้ เมื่อก่อนคำว่าคุ้มค่าก็อาจจะแปลว่าจ่ายถูกแต่ได้เยอะกว่า แต่สมัยเนี้ยคำว่าคุ้มค่ามันคือสิ่งที่ลูกค้ารู้สึกว่ามันตอบคำถามที่ว่าสิ่งที่ซื้อมาตรงเนี้ยมันดีกว่าที่อื่นมากแค่ไหน ในราคาใกล้เคียงกันครับ และเทรนด์ของการซื้อของให้มันคุ้มค่าที่สุดเนี่ยทุกวันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับลูกค้าในตลาดทั่วไปแล้ว ขนาดลูกค้าที่มีเงินเนี่ยเขาก็ยังต่อราคา ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นเลยก็ว่าได้ เพราะลูกค้าเขาจะมีคำถามอยู่ตลอดเวลาไงครับว่าสิ่งที่เขาได้จากเราเนี่ยเขาสามารถซื้อจากที่อื่นในราคาที่ดีกว่านี้ไหมในคุณภาพเดียวกัน ซึ่งทั้ง 3 อย่างที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นเสาหลักในการทำธุรกิจทุกวันนี้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำแบบจริงจังทำแค่ครึ่งๆกลางๆเนี่ยไม่ช้าก็เร็วลำบากแน่นอนครับ และอย่างที่ผมย้ำไปนะครับว่าที่พูดมามันเป็นสิ่งที่จะต้องทำมันคือมาตรฐาน มันไม่ใช่ว่าใครทำแล้วมันจะโดดเด่นเลย มันเป็นแค่มาตรฐานครับ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในกรณีส่วนใหญ่เนี่ยธุรกิจที่เสียลูกค้าไปเนี่ยจากที่ผมเคยไป audit มา หลักๆ แล้วมันก็มักจะมาจาก 3 เหตุผลที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ แทบจะทั้งนั้นเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งเราพูดถึงปัญหาไปแล้วเนี่ยตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่า step ในการจัดการแก้ไขเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงพอ step ที่ 1 เลยเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องสำรวจตัวเองนะครับว่าจุดอ่อนของเรามันอยู่ตรงไหนกันแน่เพราะเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าคู่แข่งของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วครั้งหนึ่งหลายๆคนเขาก็เป็นลูกค้าของเราเนี่ยแหละครับแต่วันหนึ่งที่เขามาใช้บริการของเราแล้วเขาเห็นนะครับว่าเรามีจุดอ่อนที่เขาจะสามารถหักล้างกับเราได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปทำธุรกิจของตัวเอง เพื่อจะมาแข่งกับเราอีกทีหนึ่งซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สำรวจธุรกิจของตัวเองมากนัก มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เราเสียลูกค้าให้กับคู่แข่งพวกนั้นไปแล้ว และในตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทันการนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าตอนที่คู่แข่งเขาสามารถแย่งลูกค้าเราไปได้อย่างประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีปัจจัยบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว ซึ่งปัจจัยพวกนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปหาอะไรมาก เพราะเราจะเจอในสิ่งที่คู่แข่งเราทำอย่างที่ผมบอกไงครับว่าคู่แข่งของเราเนี่ยเขามาดูเราก่อนอยู่แล้ว อันนี้ผมพูดในกรณีที่เราเป็นร้านที่มีชื่อเสียงหน่อย เป็นธุรกิจที่มีชื่อเสียงหน่อยในอุตสาหกรรมของตัวเอง ถ้าเราเป็นแบรนด์ no name เนี่ยเราก็อาจจะเสียลูกค้าด้วยเหตุผลอื่นก็ได้ อันนี้ต้องไปว่ากันอีกทีนะครับ แต่ในกรณีที่เราเสียให้กับคู่แข่งที่เขามาดูเราก่อนเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่าคู่แข่งเขามองว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร ในสิ่งที่เขาทำให้เป็นจุดแข็งในร้านของเขาเองครับ ดังนั้นลักษณะของการที่จะเอาลูกค้ากลับคืนมาเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องไปแก้ตรงนั้นที่เขาก๊อปเราไปแก้เกมนั่นแหละครับ และใน step ที่2เนี่ยก็คือการที่เราจะต้องดึงความสนใจลูกค้ากลับคืนมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าลูกค้าในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะไปลองที่อื่น เพราะว่าแบรนด์เราเนี่ยมันดูไม่ค่อยจะน่าสนใจแล้วถ้าเทียบกับแต่ก่อนนะครับ อย่างถ้าเราไปดูกรณีของ MK เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้การตลาดเขาเงียบมาก แต่หลังจากที่เขามาจริงจังกับการเล่นกระแสหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นการที่เขาสามารถดึงความสนใจกลับคืนมาให้กับแบรนด์ได้ ซึ่งเราก็จะเห็นแหละครับว่า feedback อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ดีมากนะเพราะบริการของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พร้อมเต็มที่ณตอนนั้นจริงไหมครับ แต่สิ่งที่เขาทำประสบความสำเร็จเลยเนี่ยก็คือการที่เขาสามารถดึงความสนใจของลูกค้ากลับคืนมาได้ เพราะฉะนั้นในกรณีของธุรกิจเราก็เหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นว่าการตลาดหรือการสื่อสารของเรามันดูน่าเบื่อ นั่นแหละครับเป็นสัญญาณที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง เราต้องหาทางออกให้กับการสื่อสารทางการตลาดของเราครับ ซึ่งหนึ่งในวิธีการที่มันได้ผลที่สุดเนี่ยผมเรียกมันว่าการที่เราจะต้องช็อกตลาดครับ ถ้าให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเช่นแคมเปญใหม่ที่มันกล้าฉีกออกไปจากความเป็นตัวของเราแบบเดิม โปรโมชั่นบางอย่างที่มันขัดกับความเป็นตัวเรา หรือบางทีเราทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างที่มันแรงกว่าปกติ จนทำให้คนที่เขามองว่าเราน่าเบื่อเนี่ยเขาหันกลับมาดูเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการทำแบบนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันก็จะมี feedback ที่ไม่ดีกลับมาเสมอ แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่า feedback ที่ไม่ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วยังไงมันก็จะดีกว่าคนไม่สนใจเราแน่นอนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังไม่ให้มันเกินงามนะครับ และใน step ที่3เนี่ยก็คือการขโมยไอเดียจากคู่แข่งครับ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะคล้ายกับใน step แรกที่ผมพูดไป นั่นก็คือเราจะต้องไปดูนะครับว่าคู่แข่งของเราเนี่ยเขามองว่าเราอ่อนตรงไหน และเขาก๊อปอะไรไปแก้เกมเรา เราจะต้องใช้สิ่งที่เขาแก้เกมเรานั่นแหละครับ ลอกมันมาทั้งดุ้นและก็ปรับใช้ในร้านของเราทันที ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆลองนึกภาพนะครับว่า สมมุติว่าเราเห็นว่าคู่แข่งเราเนี่ยมีห้องน้ำที่มันสะอาดมากๆ และเราหันกลับมาดูห้องน้ำของเราเอง เราเห็นว่าในร้านของเราเนี่ยห้องน้ำไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ ตรงนี้มันเป็นจุดง่ายๆนะครับที่ทำให้เราอาจจะเห็นว่าเราเสียลูกค้าไปเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า การที่เราจะ confirm ง่ายๆเนี่ยก็คือเราต้องไปดูในรีวิวนะครับว่า ลูกค้าของคู่แข่งชมเขาเรื่องห้องน้ำหรือเปล่า ถ้าชมเรื่องห้องน้ำจริงๆเนี่ยอันนั้นแหละครับแสดงว่ามันเป็นจุดแข็งที่คู่แข่งเขามาหักล้างเรา กลยุทธ์ที่เราจะสามารถเอามาหักล้างได้ง่ายๆเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องทำห้องน้ำให้มันจัดเต็มเหมือนกัน และจุดแข็งที่คู่แข่งเขานำมาหักล้างเราเนี่ยมันก็จะหายไปทันที เพื่อนๆเห็นภาพไหมครับ อะไรพวกนี้เราไม่ต้องทำ research ไม่ต้องทำวิจัย ไม่ต้องรอประชุมอะไรหรอกครับ เราสามารถไปดูหน้างาน ไปศึกษาออนไลน์ได้นิดหน่อย ไปทำการบ้านออนไลน์นิดหน่อย เราก็สามารถเห็นมุมมองอะไรพวกนี้ได้แล้ว ทุกวันนี้มันเข้าถึงกันง่ายมากนะครับ และก่อนที่เพื่อนๆจะดูคลิปนี้จบเนี่ยผมอยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าลูกค้าของเราเนี่ยเริ่มทยอยหันไปสนใจคู่แข่งมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยเราอย่านิ่งนอนใจเป็นอันขาดนะครับ การแก้เกมที่ดีเนี่ยมันคือการที่เราจะต้องแก้เกมทันที เราอย่าปล่อยให้ระยะเวลามันยืดเยื้อเป็นอันขาดครับเพราะระยะเวลาที่เราปล่อยผ่านโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมันจะทำให้ระยะห่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และการที่เราจะตามให้ทันเนี่ยมันจะยากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าครับเพราะลูกค้าสมัยนี้เขาไม่ได้ยึดติดเหมือนกับแต่ก่อน เขาเลือกสิ่งที่มันตอบโจทย์เขามากกว่าครับ และผมอยากให้เพื่อนๆจำนะครับว่า ถ้าเราเห็นคู่แข่งเราเกิดขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะตอนที่เราเป็นอันดับต้นๆในตลาด มันมักจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นจุดอ่อนของเราครับ ดังนั้นเราต้องสังเกตตัวเอง ดึงความสนใจลูกค้ากลับคืนมา ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไอเดียว่าเราจะแก้ไขยังไงเนี่ยมันอยู่ในสิ่งที่คู่แข่งเราทำแทบจะทั้งหมดแล้ว มันอยู่ที่ว่าเรากล้าจะลดทิฐิของเรา แล้วไปก๊อปปี้เขาหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ผมขอเป็นเพื่อนเฮงๆนะครับ